เออ
มาในนามอะไรคะ
ในแบรนด์อะไรครับ
ครับ
วันนี้มันในแบรนด์อะไร
มาในนาม
ของ Burberry แน่นอนครับ Burberry ตลอดอยู่แล้วครับ
เออเป็นยังไงบ้าง
character เป็นยังไงครับผมบูเบอรี่
ลุคเราวันนี้
ครับ
ลุคเราวันนี้เป็นยังไงบ้าง
รู้วันนี้เหรอครับ ก็เป็นอย่างนี้เลยครับ จาก Burberry ครับก็จริงๆไปรู้จาก summer หมดเลยครับ summer ยี่สิบห้าครับ
อืมอย่าง
หล่อขึ้นอ่ะหล่อหล่อแล้วคนบอกว่าหล่อลุคนี้หล่อจัง
ใครใครบอกนะครับเพิ่งเดินออกมาเองมีคนบอกแล้วเหรอ
มีไปแล้วมีแล้ว
อ๋อ โทษครับ
อย่างที่ผ่านมาการร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
ครับ
กับบลูเบอรี่
อ๋อจริง ๆ ดีนะเหมือนร่วมจริงๆร่วมงานกันมานานมากเลยครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเหมือนเป็น เป็นเอ่อ global brand ambassador ปีที่สามนะครับ ก็ยัง ยังคิดว่าจะทำงานกันต่อเรื่อยๆ เพราะว่ารู้สึกว่าเรียกว่าไงอะ เหมือนผมกับ Burberry มันเหมือนเป็นน่าจะเป็นครอบครัวกันไปแล้วครับ
อืมอย่างประสบการณ์ที่เราได้รับที่เราไปมากับเขาเป็นยังไง
หลากหลายมากเลยครับ ทั้ง ก็ ทั้งแฟชั่นโชว์ครั้งแรกก็ไปกับ Burberry ทั้งเป็นแบบ global campaign ครั้งแรกก็ Burberry ไป Met Gala ก็ไปกับ Burberry แล้วก็ จริงๆ หลาย ๆ อย่างในโลกแฟชั่นผมว่ามันเหมือนผมกับ Burberry เดินทางมา แล้วก็เหมือนมี Burberry เป็นเพื่อนที่แบบ เป็นพี่ เป็นพี่คนโตที่คอยสอนผมในโลกแฟชั่นอะไรเงี้ยเหมือนกัน
อืมอืม
ซึ่งล่าสุดก็คือเราก็ได้รับว่าเป็นแบบเป็นโฟที่
อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งเลยของอินฟลูเอนเซอร์อีก
อันดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไป
แล้ว
อี เอ็ม วี ใช่ไหมครับครับจริงๆก็ขอบคุณแฟนๆครับ
ใช่ใช่
เพราะว่า เหมือนเวลาที่มีโชว์กับเวลาที่ไทยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบต่างกันมากตอนนั้นก็แบบเหมือนเป็นเช้ามืดด้วยอะไรก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่แบบว่าติดตามช่วยกัน
อืม
เอ่อกดไลค์กดแชร์ให้กับโพสต์ต่างๆครับ
เหมือนการไปทุกครั้งของเราก็จะแบบมีผลตอบรับอย่างเงี้ยที่ดีมาตลอด เราแอบกดดันไหมว่าครั้งต่อๆไปเขาจะคาดหวังอะไรยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือจริงๆส่วนตัวผมเวลาไปทำงานผมจะเขาเรียกว่าอะไรครับผมไม่ค่อยโฟกัสกับอะไรที่ผมควบคุมไม่ได้ครับผมจะโฟกัสกับว่า ผมอยากแบบลุคแบบไหนหรือว่า ภาพถ่ายแบบไหนทรงผมแบบไหน อะไรที่ผมควบคุมได้ผมจะโฟกัสพวกนั้นมากกว่าก็คือเป็นเรื่องเดิมๆที่ทำมาตลอดอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่หรือกดดันอะไร
แต่ในทุกครั้งที่ไปเราก็พยายามแบบ
ครับ
หาอะไรใหม่ๆด้วยด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่ เป็นความสนุกของผมกับทีมที่เหมือนเวลาแบบ เรารู้ว่า location มันเป็นแบบไหน ลุคมันเป็นแบบไหน แล้วเราแบบอยากจะไป ทำงานใน vibe ไหนดีอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่เราอยากจะ create ให้มันแบบไม่ซ้ำกันทุกครั้งให้มันดู fresh ตลอดเลย
แสดงว่าไอ้สิ่งที่เราได้ตามมาก็ถือเป็นกำไรของเราใช่ไหมที่แบบ
ครับ
คนแบบให้ความสนใจให้การตอบรับ
ใช่ครับ ก็เป็นเป็นเรื่องดีๆ และเป็นเรื่องที่ผมต้องต้องขอบคุณ
อืมอย่างเวลาเราโพสต์เนี่ยต้องเลือกรูปเยอะขึ้นไหมหรือว่าเป็นยังไงเป็นหนึ่งโพสต์ของเรา
จริงๆเอ่อพูดไงดีครับจริงๆหลักๆ แล้วแบรนด์เป็นคนเลือกมาก
<laughs>
ครับจริงๆไม่ได้เราไม่ได้เป็นคนเลือกส่วนใหญ่จะเป็นแบบจะเป็นแบรนด์มาส่งมาให้อะไรเงี้ยครับ
เออ
อ่ะล่าสุดขอถามนิดนึงค่ะด้วยความอิจฉา
ครับ
ด้วยความอิจฉา
ไงคะไปดูแมนยู
อาสนามเป็นไงบ้าง
ครับ
สนามยังไงคะ
ใช่ก็ดีใจครับจริงๆผมผม plan อยากจะพาแบบครอบครัวผมไปดูแมนยูอยู่แล้วคือเป็นเป็นแฟนแมนยูทั้งบ้านเลยครับทั้งคุณลุงมาจนถึงลูกพี่ลูกน้องมาถึงรุ่นผมเป็นเหมือนแบบ generation to generation เลยอะไรเงี้ยแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่เหมือนลุงกับ เอ่อลูกพี่ลูกน้องของผมได้ไปดูที่สนามครั้งแรกด้วยแล้วก็เป็นครั้งที่สองของผมเลย
ซึ่งเขาลงคลิป
บรรยากาศที่ได้เข้าไปมันมันมันแบบฮึกเหิม
ครับ
กลิ่นอายหรือว่ามันแบบ
อะไรยังไงบ้าง
ดีมากแล้วเหมือนครั้งแรกที่ไปเราก็ไปแบบไปแบบแฟนบอลเนาะซื้อตั๋วเข้าไปเองแต่ครั้งนี้เหมือนพอเขาเชิญเราไปมันก็จะมีเหมือน มี journey มี experience ที่แตกต่างมีที่นั่งที่แตกต่างมีทัวร์มีเขาเรียกอะไรอะ มีความ privilege มากขึ้นจากที่เราเคยไปครั้งแรกแล้วก็เหมือนครอบครัวก็ happy มากๆที่แบบว่าได้ประสบการณ์นี้ครับขอบคุณแมนยูครับขอบคุณมากๆ
จริงๆที่เราชื่นชอบมานานเรามีความฝันก่อนที่จะไปถึงไหมว่าอยากไปทำอะไรบางคนจะไปจูบสนามบางคนจะไปนู่นไบรท์มีคิดก่อนหน้านั้นไหม
ผมไม่ผมไม่ขนาดนั้นเลยครับผมแค่อยากไปดูทีมที่ผมรักชนะเฉยๆ
แต่ได้เสื้อมาแขวน
ครับ
เออได้เสื้อเสื้อเจมแขวน
ครับก็จริงๆเป็นเขาจัดทริปให้หมดแล้วคือเขาก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเอาเอาเสื้อแขวนตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวเราไปยืนถ่ายรูปนะเอ้ยเดี๋ยวเราไปยืนตรงนู้นคืออันนี้เขาเป็นคนจัดการหมดเลยครับผมก็แบบว่า
อ๋อ อ่า
ไปกับเขาอะไรเงี้ย
ตอนที่เขาไล่อุ้มตอนที่เขาไล่แคนให้อันไหนที่ที่ถูกใจไปที่สุด
ครับ
ว่าไอ้ทำนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็น่าจะเป็นตอนดูบอลเนี่ยแหละหมายถึงว่าตอนที่เราได้ดูแมตช์ผมผมชอบดูบอลอยู่แล้วครับ
ใช้คำว่าสานฝันเลยได้ใช่ไหม
ครับ
เออไปถึงที่อะไรอย่างเงี้ยทีมที่รักด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ใช่แบบว่า เหมือน เขาเรียกอะไรครับเขาให้ทำอะไรก็ทำอะครับ
ไม่แต่ว่ามันมีคลิปที่ไมค์ให้สัมภาษณ์เป็นภาษาไทยแล้วก็ทางเพจ
ครับ
เขาด้วย
เที่ยวเขาแชร์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ก็จริงๆเหมือนเขาเรียกอะไรคือเขาเขาเชิญคือเหมือนว่ามันก็เริ่มต้นจากว่าเขาส่งอีเมลมาประมาณว่าแบบ I know you're a big fan เขาเห็นว่าผมไป ไปดูแมนยูมาทั่วโลกเลยที่แบบที่อเมริกาที่ไทยที่อังกฤษ
ค่ะ
แล้วเหมือนเขาก็เลยอยากเชิญชวนผมไปแล้วเขาอยากจะมอบประสบการณ์พิเศษให้ในฐานะแบบ big fan อะไรเงี้ยครับแล้วก็แล้วเขาก็ส่งมาว่าแบบอยากให้ถ่ายอะไรบ้างคุณอยากจะมีส่วนร่วมกับแบรนด์กับทีมแค่ไหนอะไรเงี้ยเราก็ผมก็ say yes หมดเลยครับเหมือนว่า happy ที่ได้ทำ
ซึ่งวันนั้นเราก็สนุกสนานกับฟุตบอลดีนะ
สนุกครับ สนุกครับก็เล่นไม่ค่อยดีครับแต่ผลผลดีผลการแข่งขันดีก็โอเคครับ
แต่ว่าเราก็ใจเราก็เชียร์ตลอดอยู่แล้วไม่ว่าเขาจะยังไงใช่ไหมลูก
คือเจ็บปวดนิดนึง
เชียร์ครับเรา เรา
ยังไงก็รัก
เหมือนลูกอะครับเหมือนว่ามันเหมือนเรามีได้มันเขาเรียกอะไรมันเปลี่ยนทีมไม่ได้อะ
อ่า
อ้าว
ถ้าถ้าผมแบบเกิดอายุแบบสิบสามสิบสี่แล้วเชียร์แมนยูวันนี้ผมคงโดนเพื่อนที่โรงเรียนล้อแต่ว่าพอเป็นรุ่นเราก็โอเคอยู่ครับผม
อ่าอย่างเมื่อกี้ไบร์ทบอกว่าทั้งบ้านก็คือเชียร์แมนยูหมดเลย
เชียร์ทางบ้านเลยครับ
แล้วแฟนเราเชียร์ไหม
ไม่ดูครับไม่ดูบอลครับ
ไม่ดูเลย เราก็ไม่เกลี้ยกล่อมด้วยใช่ไหมว่าจะต้องมาดูหรือไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอยากให้ดูรู้เรื่องด้วยกันก็ดีครับหมายถึงว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วก็ผมใช้เวลาต่ออาทิตย์ในการดูบอลไม่น้อยเหมือนกันถ้าเกิดว่าดูด้วยกันรู้เรื่องก็จะได้อยู่ด้วยกันมากขึ้น
งั้นต้องเป่าหูแล้วปะ
ครับ
ต้องเป่าหูแล้วปะ
ปลาหมูคืออะไรอ่ะ
เกลี้ยกล่อมเกลี้ยกล่อมพูดกล่อมไงพูดกล่อมเกลี้ยกล่อม
หรือต้องหรือต้อง เชิญชวนว่าเออ ตอนนี้เราดู
ให้มาเป็นเด็กผีอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เขาเขาหมายถึงว่าผมเชียร์อะไรเขาก็เชียร์ด้วยเหรอครับ
เออ
ไม่งั้นพี่ถามเหมือนกันเขามีอาการไงตอนที่บอกว่าเขาจะเชียร์กับเราอะ หน้าในเนี้ยเป็นยังไงยิ้มตามหรือว่าตบมือ
อะไรนะครับ
เชียร์ฟุตบอลจอยไหม
เอาออกับเราอะเชียร์กับเราที่เราบอกว่าเขาก็เชียร์ตามเราอะ
เขายังเขายังพยายามดูให้เข้าใจอยู่ครับ
เออ
เขารู้ไหมว่ามีผู้เล่นกี่คนแต่ละเออใดๆ
อุ้ยเล็ก
คือ
เราต้องอธิบายขนาดนั้นไหม
เหมือนเหมือนว่าอยู่ในจุดที่ รู้แค่ว่า เอาบอลไปเข้าโกลเลยได้คะแนนนะ
อ๋อ
แต่ว่ายังไม่รู้ว่าแบบรายละเอียดความสนุก
อ่า
มันคืออะไรอะไรเงี้ยครับใช่ใช่
อ่าอ่า แต่เขาก็ไม่ได้ว่า
แสดงว่าไบร์ทก็กังวลกับการที่แบบว่าถ้าต้องพาผู้หญิงไปดูบอลอาจจะไม่ได้กีฬาที่เขา
ไม่อินอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับผมว่าเขาเขาอยู่ได้ครับ
อ่า
ใช่ครับ
ก็ไปจอยคิดว่าเหมือนไปจอยกับเราอะไรอย่าง
ใช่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 คือเขาเรียกอะไร จริงๆเขาเป็นคน easy going มากครับหมายถึงว่าไปไหนเขาเขาจัดการตัวเองได้เขาเขาเขาแบบถ่ายรูปเขามองนกมองไม้เขาเขาได้เปลี่ยนที่เขาได้เปลี่ยนบรรยากาศเขาก็ happy ครับ
แต่คือพอเขาเป็นแบบนี้หรือเปล่าล่าสุดคือที่ไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อนเราก็ ไม่ได้ดูแลเขาเลยปล่อยให้เขาหกกับแฟนตีลังกากับสกีไป
ครับ ผมดูแลตัวเองไม่ได้เลยครับหมายถึงว่า เราเบรกไม่ได้เราเราเห็นแล้วแต่หมายถึงว่าสิ่งที่เราทำได้มันมีแต่แบบ ส่งเสียงหัวเราะให้เขารู้มันไม่มันไม่ใช่เรื่องซีเรียสโอเคเดี๋ยวเราลุกใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่ามันผมเบรกไม่ได้จริงครับ
แต่เรายืนหัวเราะใหญ่
ส่งเสียงหัวเราะ
ผมไม่ได้ยืนหัวเราะผมสไลด์ไปเรื่อยๆแล้วผมก็หัวเราะเหมือนว่าผมหยุดไม่ได้จริงครับผมแบบ
มากนะ
เราก็ต้อง save ตัวเราไว้ด้วย เป็นเป็นเพื่อนสนิทกันครับตรง
อ๋อคือตอนนั้นเวลานั้นคือคือต้องขอไปก่อนตัวใครตัวมันก่อน
คือเราเบรกไม่ได้พี่หมายถึงว่ามันเบรกยากเลยพี่เคยพี่
อ่าอ่าอ่า
มัน คือ มันเบรกไม่ได้พี่หมายถึงว่า
อ่า
เป็นแม่ผมล้มผมก็ช่วยไม่ได้พี่จังหวะนั้นจริงๆหมายถึงว่ามันเบรกไม่ได้จริงๆครับ
อ่า
แล้วมีมาแสดงความห่วงใยทีหลังไหมคะเออ
เออเราช่วยใครไม่ได้เลย
สภาพเขาตอนที่เออ
ว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
คือหมายถึงว่า ผมรู้สึกผมตอบผมยิ่งดูแย่ลงแย่ลง <laughs> เราจะดิกดีไปถึงตรงไหนครับหมายถึงว่า
อ่า หลังจากนั้นเป็นยังไงบ้างพอเขายืนด้วยลำแข้งของเขาแล้ว เขาลุกขึ้นมาได้แล้วเขายังไงบ้าง
เขาก็ลองใหม่ครับ
อ่า
เป็นทริปสนุกสนานดี
ใช่ครับ
เล่นอีกไหมคะ
ไม่งั้นถามพี่ไบร์ทแล้วปีนี้เราจะได้เห็นพี่ไบร์ทอยู่ในเมืองไทยมากขึ้นไหมหรือว่า
คิดว่าคิดว่า
ยังเป็นนกอยู่
คิดว่าน้อยลงครับหมายถึงว่าจริงๆปีนี้ปีนี้ค่อนข้างจะ เดินทางเยอะงานต่างประเทศเยอะครับแล้วก็ไปทีนึงก็น่าจะใช้เวลาเหมือนกัน
อืมแล้วเราต้องดูแลสุขภาพเรายังไงบ้าง
นั่นสิครับคิดอยู่เหมือนกันครับแบบว่าป่วยบ่อยรู้สึกว่าป่วยบ่อยแล้วก็ เหมือน ไม่รู้สิไม่รู้ว่าแบบว่า มันเหมือนร่างกายไม่เหมือนเดิมแบบตื่นมาแล้วเหมือนมัน นอนเท่าเดิมแต่เหมือนมีแรงน้อยลง
อ่า
ผมไม่แน่ผมน่าจะเป็นเพราะ jet lag ด้วยมั้งครับเหมือนบินไปบินมาแล้วเหมือนมันนอนแล้วแบบเวลามันไม่เต็มอะไรเงี้ยอาจจะอาจจะมีผลเหมือนกันตอนนี้รู้สึกว่าเคยดูแลตัวเองดีเท่าไหร่ตั้งใจว่าจะดูแลตัวเองให้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อน
จริงๆกลัวมันสะสมไหมอ่ะ
เนี่ยผมผมผมพยายามแบบตอนนี้แบบศึกษาเรื่องดูแลตัวเองมากเลยเหมือนว่าพองานมันเยอะขึ้นแล้วเหมือนแต่ละงานมันใช้พลังงานมันต้องโฟกัสมากขึ้นตัวเราต้องมี energy มากขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนเราก็หาทางที่แบบว่าจะจะพักผ่อนหรือว่าจะกินยังไงออกกำลังกายยังไงที่ทำให้แบบตัวเรามันมีมีพลังงานมากขึ้น
อืม
มีปรึกษา คุณหมอไหมคะเพราะแบบว่าเราทั้งบินทั้งใช้ร่างกายใช้อะไรเยอะ
ยังเลยครับ ไปผมเป็นแบบ ผมเป็นสายแบบไปหาตอนแบบไม่ไหวแล้วจริงๆ
อย่างด้วยเวลาไม่มีเวลาพักผ่อนเนี่ยพอไปหลายประเทศหลายคนก็คาดหวังว่าจะเจอไบร์ทที่เคยเห็นมันยากไหมกับความคาดหวังของคน
ใช่ไม่ อะไรนะครับขอโทษครับ
หมายถึงว่าเวลาบินไปอย่างเงี้ยคนก็ต้องคาดหวังว่าอยากเห็นไบร์ทวชิรวิชญ์ที่เคยเป็นอย่างเงี้ยเรื่องหน้าตาเรื่องรูปลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย สดใสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ ผม เดี๋ยวผมเพิ่งตื่นบางทีผมก็งงเงียครับแต่หมายถึงว่าถ้าผมได้แต่งหน้าได้อาบน้ำผมก็คงจะสดใสครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
อินเสิร์ตค่ะ
ขอบคุณครับ